FC ทางช่องแม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับ สุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่น มื้อนี้หลายคนถ่า หลายคนรอคอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC เฉลิม ชุดล่างมื้อวานนี่ว่าแม่นเพิ่นส่งมาให้ ยังบ่ทันได้ส่ง อ่ะ มื้อนี้แม่ครัวกะสิลงให้ในคลิปนี้ แล้วกะสิมาตามตัวเลขแนวทางเปิดตัวใหม่เด่นล่างแม่เพชรบูรณ์นี่กะคักคือกันพี่น้อง เอาติดตามกัน แม่ครัวสิลงพร้อมกันเลยเด้อ ระหว่างสองคลิปนี้ แล้วก็ยังคนไร้คู่นี่พี่น้อง คนไร้คู่นี่เห็นบ่ 10 หน่วยเพิ่นให้บนออกล่าง 26 เอาถือว่าแม่นเติบอยู่ ติดตามกันต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ถ่าผู้รอคลิปสรุป มื้อนี้ก็โทรมาหลาย มื้อวานนี่โทรมาหลายพี่น้อง ผู้รอคลิปสรุป เพราะว่าเพิ่นรู้ว่าใกล้มื้อแล้วแม่ครัวต้องสรุปคลิป แต่ว่าเพิ่นก็เลยถามว่าสิสรุปมื้อใด แม่นบ่ เพิ่นก็เลยถามว่าจะสรุปวันไหน <coughs> นี่คือคลิปสรุปงวดที่ผ่านมา <coughs> แม่ครัวเคยบอกว่า <coughs> ประทานอภัยพี่น้อง แม่ครัวเคยบอกว่าสองสามตัวนี่เคยจับกัน พี่น้องอย่าลืม อ่ะ ผู้โชคหมานนำ 24 42 40 04 แล้วก็ 2002 ผู้เพิ่นจับ ผู้เพิ่นเคยจับได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่เอาตัวรอง บางคนเพิ่นบ่เอาตัวรอง เพิ่นเอาตัวเด่นสามตัวมาประกบกัน เข้า 24 ตรงๆ เข้า 24 ตรงๆ พี่น้อง เพราะว่าแม่ครัวเคยบอกว่า ตัวที่เด่นอย่าลืมเอามาจับกัน เอา รอติดตามเด้อ สำหรับคลิปสรุป <coughs> แม่ครัวสิสรุปมื้อนี้ล่ะ ก่อนอื่น ก่อนสิไปเบิ่ง FC เฉลิมเนาะ ก่อนสิได้ไปเบิ่ง FC เฉลิม มาเบิ่ง <coughs> สถิติเด่นล่างแม่เพชรบูรณ์ เอาแม่คอนสวรรค์เพิ่นว่า ตอนหนึ่งแม่ครัวเว้าผิดตัวนี้ แม่เพชรบูรณ์ เพิ่นว่าสูตรนี่อยู่นำเพิ่นมาหลายปีแล้ว เพิ่นว่า แม่ครัวเอาไปจับใส่หลักสิบหลักหน่วยเอาเด้อ เพราะว่าสูตรนี่แม่เฮ็ดมาแล้วก็แม่ก็ไปจับได้ทุกงวด เพิ่นก็บอกว่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วสูตรนี่บ่แม่นสูตรของไผ สูตรมาตั้งแต่แม่เฮ็ดมาตั้งแต่แม่เฮ็ดเลขเป็นหลายปีแล้วอยู่นำเพิ่น เพิ่นว่าแม่เพชรบูรณ์เพิ่นว่า ให้แม่ครัวเอาไปปักหลักสิบหลักหน่วยให้ล่างให้เขาเจ้าเด้อ เพราะว่าเลขสูตรนี่เป็นสูตรล่างอย่างเดียว อ่ะ แม่ครัวก็เลยถามว่า แม่ได้เก็บสถิติที่แม่เฮ็ดไว้นั่นไว้บ่ แม่เก็บไว้อยู่ อ่ะ ย้อนหลังให้จักแม่ครัวจักสามสี่งวดแหน่ ก็เลยว่า เพิ่นก็เลยบอกแม่ครัวมาเนาะ แสดงว่าวันที่ 16 เมษาเนี่ยเพิ่นเด่นมาตั้งแต่วันที่ 16 เมษา เด่นที่ 8 กับ 1 ออก 85 วันที่ 2 พฤษภา เด่นที่ 1 กับ 6 ออก 06 เป็นได้หน่วย 10 เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 16 พฤษภา เด่นที่ 8 กับ 9 ออก 87 วันที่ 1 มิถุนา เด่น 3 กับ 0 ออก 20 อ๋อ คือสิกลับกันหน่วย 10 หน่วย 10 อยู่แถวนอกบ้านนี่ วันที่ 16 มิถุนา เด่นที่ 8 กับ 6 สิเข้าเลขหลักหน่วยหลักสิบ แม่ครัววงไว้ให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ วันที่ 1 กรกฎา เด่นที่ 9 กับ 1 อันนี้กอดข้อกันมา วันที่ 16 กรกฎาที่ผ่านมา เด่นที่ 6 กับ 0 เป็นได้หน่วย 10 เลขของแม่เพชรบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ ล่างเด้อ เด่นล่าง เด่นล่างพี่น้องอย่าเอาขึ้นบน ถ้าขึ้นบนถือว่าผิด เอา รอบนี้มาแล้ว เบิ่งไว้บ่เสียหลายเด้อพี่น้องเด้อ ดูไว้ไม่เสียหลาย แค่เฮาเบิ่งบ่มักเฮากะถัดไป หรือว่าเฮาแคปหน้าจอไว้ถ้าติดตามงวดที่จะถึงนี่ เพราะว่าคลิปนี้เป็นงวดแรก เฮากะบ่ทันได้เชื่อ บ่ทันให้เชื่อ แม่ครัวกะบ่ทันให้เชื่อ แม่ครัวกะเห็นพร้อมกันกับพี่น้อง FC ล่ะ แต่เพิ่นเล่าสู่แม่ครัวฟัง เพิ่นกะเล่ามาแบบนี้ เพิ่นเฮ็ดสถิติมาให้แม่ครัวเบิ่งกะเบิ่งมาแบบนี้ แม่ครัวกะมาลงตามที่แม่เพิ่นให้มา แต่ว่าจะเดินบ่เดินบ่มีไผหยั่งรู้ได้ แม่ครัวกะบ่รู้ พร้อมๆ กันกับ FC นี่ล่ะ มิฉะนั้นพูดถึงว่า ถ้าให้มั่นใจอีหลีอย่าเพิ่มตาม ให้แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งซะก่อน ว่าตัวเลขแนวทางของแม่เพชรบูรณ์นี่ จะเดินล่างจริงหรือไม่ เอาแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าตัวเลขกะเป็นสูตรคำนวณเนาะ สูตรคำนวณ มาบัดนี้ มาดู FC เฉลิม หลายคนถ่า หลายคนรอคอย สูตรนี้กะลงมาได้ เป็นย้อนหลังคือกันเด้ สูตรนี้ก็ลงมาได้สองงวด นี่คืองวดที่ 3 บ่ เนี่ย สูตรนี่คือลงมาได้งวดที่ 3 แต่เพิ่นมีสถิติหลักหน่วย หลักหน่วย เป็นหน่วยล่างเด้อ ก็สิว่าหน่วยล่าง สังเกตบ่พี่น้อง 0 กับ 6 ออกที่ 50 4 กับ 0 ออกที่ 54 2 กับ 8 ออกที่ 32 6 กับ 2 ออก 36 5 กับ 1 ออก 85 6 กับ 2 ออก 06 7 กับ 3 ออก 87 4 กับ 0 ออก 20 6 กับ 2 ออก 06 5 กับ 1 ออก 91 5 กับ 1 หลุดออก 26 หลุดคือหลุดเด้ หลุดคือหลุดนี่ ตีกาไว้เลยนี่ ตัวใดหลุด หลุดเฮาสิไปว่าเข้าบ่ได้ เพราะว่าพี่น้อง FC เพิ่นกะเบิ่งคือกันว่า ตัวเลขแต่ละอาจารย์จะเดินไปแบบใด สิส้นกันบ่เด้อ สองสูตรนี่เด้อพี่น้องเด้อ ของแม่เพชรบูรณ์กับ FC เฉลิมสูตรนี่วันเถาะ เพิ่นเอามาให้ตัวใดน้อบัดนี้ คันบ่ชนกันนี่จับกันได้บ่นอ เดี๋ยวแม่ครัวสิเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆ 5 กับ 1 มา 0 กับ 6 บ่ชนกันเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เด้อ เดี๋ยว นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้แม่ครัว นี่คือสูตรนี่ FC ถามหาหลายเพราะว่าเป็นหลักหน่วย อ่ะ มาเบิ่งกันว่า ระหว่างสองสูตรนี่สิจับกันได้บ่ แม่ครัวสิเคลียร์ให้เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ระหว่างสองสูตรนี่สิเคลียร์กันได้ สิจับกันได้บ่ เอาแต่ 8 5 มาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ได้ 5 กับ 1 ของผู้นี้ได้ 8 กับ 1 จับกันคือ 85 ของ FC เฉลิมได้ 6 กับ 2 ของผู้นี้ได้ 1 กับ 6 ชนกันที่ 6 ของ FC เฉลิมได้ 7 กับ 3 ของผู้นี้ได้ 8 กับ 9 จับกันคือ 89 แม่ครัวใส่บาตรแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ฮอดใส่ละพี่น้อง ฮอด 7 กับ 6 อันนี้ 7 กับ 3 โอ้ ฮอด 7 กับ 9 ออก 78 3 กับ 0 ชนที่ 0 ออก 20 6 กับ 8 อันนี้ก็ 6 กับ 2 ออก 06 ชน 6 9 กับ 1 ของผู้นี้ได้ 9 กับ 1 ของ FC เฉลิมได้ 5 กับ 1 ออก 91 ของแม่เพชรบูรณ์ 6 กับ 0 ของ FC เฉลิม 5 กับ 1 ของแม่เพชรบูรณ์บ่หลุด งวดว่าหั่น รอบนี้บ่ตรงกัน สังเกตเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตเด้อ ของแม่เพชรบูรณ์คือ 1 กับ 8 ของ FC เฉลิมคือ 6 กับ 0 บาดนี้จับกันได้บ่ แม่ครัวคิดว่าต้องจับกันได้ คันบ่ชนจับกันได้พี่น้อง สังเกตคือ งวด สังเกตคืองวด 60 ชนกัน 8 7 8 นี่จับกัน 7 กับ 8 อันผู้นี้ได้ 7 กับ 3 ของผู้นี้ได้ 8 กับ 9 เห็นบ่ จับกันได้ 8 9 อันนี้ชน 0 อันนี้ชน 6 อันนี้ชน 1 เอ้า ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ระหว่าง 18 06 เอาไปจับกันลองเบิ่งคือ 01 10 16 61 80 08 86 68 ล่างอย่างเดียว สองสูตรนี่ประกบกันได้บ่ เอา สังเกตเอาแคปหน้าจอเอาไปเรียบเรียงเบิ่งคือสิเป็นคือกันกับแม่ครัวเว้าบ่ แต่ว่าถ้าตัวใดชนกันนี่ ออกตัวนั้นเด้อ สังเกตนี่ชน 6 นี่ชน 6 ชน 0 ชน 0 นี่พี่น้อง แต่ว่า 7 กับ 8 นี่ ชน 8 อยู่ แต่ว่าจับ 87 นี่ ตัวนี้บ่มี 8 ตัวนี้มี 7 กับ 3 ของผู้นี้มี 8 กับ 9 นี่ จับออก 87 ทันทีเลย ชน 6 ออก 06 นำกัน ชน 8 8 กับ 5 บ่ชนนี่ ออกจับกันเลยพี่น้อง สังเกตคู่แรกเด้อ ของ FC เฉลิมได้ 5 กับ 1 ของแม่เพชรบูรณ์ได้ 8 กับ 1 ออก 85 เอาแคปหน้าจอกัน เอาไปจับคู่กันลองเบิ่งพี่น้อง ถ้าเลขสองสูตรนี่ ถ้าบ่ชนกันก็คือจับกัน ถ้าชนกันตัวใด พูดถึงว่าเอาไปวิ่งไปแล่น เอาออกตัวนั้น เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่เพชรบูรณ์กับ FC เฉลิมเด้อ ให้พี่น้องแคปหน้าจอไปพิจารณาเบิ่งสิคือแม่ครัวเว้าบ่ เอา สำหรับสายล่างเด้อพี่น้องเด้อ ห้ามพลาด สองอาจารย์แม่เพชรบูรณ์กับ FC เฉลิม อ่ะ ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเอาไปไว้พิจารณากันเบิ่ง สำหรับตัวเลขของ FC เฉลิมกับแม่เพชรบูรณ์ล่างอย่างเดียว พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ